ลืมแนะนำครับ สวัสดีครับผม ผมฮิกนะครับวงเล็บทีมงานเซิร์ฟเกมเมอร์นะครับผม วันนี้เราก็ทำการมารีวิว ดาบ Shark Blade ก็คือดาบปลาฉลามแล้วก็ที่ ดรอปดาบนะครับผม ตอนนี้ก็เราอยู่ที่เกาะกลางครับผมนี่นะ มันก็บอสก็จะเกิดตรง ครับผม ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เลยครับผม ตรงนี้เลย นี่นะ เกิดช่วงครึ่งชั่วโมงนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ผลต่อสู้นะครับผม skill ดาบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเป๊ะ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 อันนี้ก็เป็นแบบปล่อยคลื่น skill ไปนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นวงกลมเนาะ แล้วก็แนะนำนะครับว่าให้ล่อมันมาติดแถวๆคอภาษาให้เรามาอยู่อีกด้านหนึ่งมันก็จะโจมตีไม่ได้เนาะ ก็ให้มันมาติดตรงนี้นะ แนะนำว่าให้ใช้ผลระยะไกลนะครับ อย่างเช่น ผลไฟ ผลแสง หรือว่าผลอะไรประมาณนี้ครับที่มันโจมตีระยะไกลเนาะ ครับผม เดี๋ยวรอครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวรอมันเกิดแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวมันให้ดูนะครับผม ตอนนี้นะครับผมไอ้บอสนี่เกิดแล้วนะมันจะเป็นรูปร่างประมาณนี้เนาะ100กว่าจริงๆด้วยนี่ โอ้โหจมูก ใจ ไม่เป็นไรครับผมเพื่อบอส ทำได้ อิชโอ้คุณเห็นเปล่าเห็นเปล่าเนี่ยไอ้ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหมนี่รูปร่างเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ทาดาเรียบร้อยนะครับผมปีจากค่ะบัวได้เรียบร้อย ทีนี้ครับการรอคอยของทุกคน จบแล้ว นะครับผม
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยฉันก็ได้ตัดสันดานบ้ากามแบบพวกแก ไม่งั้นเวลาพวกแกเจอผู้หญิงสวยๆที่ไหนก็คิดแต่อยากปั้มเขา แล้ววันหนึ่งพวกแกก็จะติดเดทไฟจริง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงพวกเราแบบนี้ครับคุณหมอนครับ ผมขออะไรคุณหมอนอย่างหนึ่งได้ไหมครับ ผมไม่อยากให้พี่หมอนบอก พี่บัวใหญ่หรอกว่าผมรู้ความจริงแล้วอะ
แกมีแผนชั่วอะไรอีกแล้วใช่ไหม
พี่อยากดัดสันดานพวกมันไม่ใช่เหรอ ลุงก็จะสานต่อ
นะครับผมและตอนนี้เราก็ได้ปิดฉากโบสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กราบขออภัยด้วยนะ ก็กราบขออภัยด้วยในการที่แบบ ไม่ค่อยลงรายละเอียดอะไรมากเนาะ เพราะว่าแบบลงมาก็แบบประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าก็รอมานานมากเลยเนาะ แล้วเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดูแลมาถึงตรงนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม